วันนี้เราจะทำเมนู แกงเขียวหวานลูกชิ้น ตั้งใส่หัวกะทิลงไปเลย แล้วก็แกงพริกแกงลงไปพริกแกงเขียวหวานลงไปเลย ชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ด เลยค่ะ ลงไปผัดเลย ผัดให้แตกมันเลย หอมมากพริกแกงเขียวหวานนี่ค่ะ ผัดให้แตกมัน เสร็จแล้วค่ะใส่น้ำตาล แกงเขียวหวานก็ต้องหวานเยอะหน่อย แต่อย่าให้หวานมาก ใส่ไปเลย เสร็จแล้ว น้ำปลาหรือซีอิ๊วขาวก็ได้ ลงไป ปรุงรสด้วยชูรส เสร็จแล้วเอาหัวกะทิลงเลย หัวกับหางพร้อมๆกันเลย ตามด้วยลูกชิ้น ลูกชิ้นหมูหรือลูกชิ้นปลาก็ได้ค่ะ น้ำเปล่านิดหน่อย ไม่ต้องเยอะมากเอาแบบข้นๆ ค่ะ ออกหวาน เค็มนิดๆแกงเขียวหวานต้องหวานค่ะ พอเดือดปั๊บเราก็ใส่มะเขือเลยค่ะ มะเขือนี่ใส่ลงไปเลย มะเขือวันนี้จะดำนิดนึงเพราะแช่ตู้เย็นไว้แล้วมันดำข้างในมันดำ ไม่อยากให้มะเขือดำต้องรอให้มันร้อนๆค่ะ กดมะเขือจุ่มลงไปเลย ค่ะเอาแบบข้นๆ รอเดือด พอเดือดปั๊บ ตามด้วยใบโหระพาค่ะแล้วก็พริก ค่ะ แกงเขียวหวาน เสร็จเรียบร้อย